สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่ช่องเที่ยวไปกับจ๋าเด้อจ้า มื้อนี้จะพาพี่พาน้องมาไต่เห็ดจ้า มาพ้อแล้วจ้า จูมเห็ดละโงกจ้า พู้นอันหนึ่ง นี่อันหนึ่งจ้ะ แล้วก็มีไข่พร้อมสองไข่จ้ะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยจ้ะ นี่ค่ะ ไข่ เห็ดละโงกกำลังออกเด้อจ้าพี่น้องจ้า อยู่ใต้ไม้จ้ะ นี่จ้ะ โอ้ แมงบงกือ สวยๆ เลยค่ะ แต่จังได๋เนาะบัดนี้ ลืมขาตั้งกล้อง เอาแบบนี้แล้วกัน นี่ค่ะ อันนี้เห็ดเผิ้งเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เก็บให้เบิ่ง ลืมขาตั้งกล้องแหม แล้วเพกมันผันหกเนาะ เลยบ่ได้เก็บให้เบิ่งจ้ะ เห็ดเผิ้งสวยๆ จ้ะ ไปจ้ะพี่น้องจ้ะ ไปลุ้นไปหาซอยจ๋านำ ซอยจ๋านำเด้อ บัดนี้เด้อ ไปหาไปลุ้นนำกันจ้ะ พ้ออีกแล้วจ้า กำลังโผล่เลย ได้สามไข่จ้ะ หาอีกค่ะ กำลังเกิด วู้ พ้อสองสามอัน ไปจ้า ไปหาอีกจ้า แล้วจ้า เก็บเลยค่ะ เจอแล้วค่ะ ให้หน่อยเอาอยู่บ่ ให้เอาอยู่บ่
เอา
เขาก็มา ไปจ้า หาอีก ไข่หนึ่ง สองไข่ มาเก็บให้แน่ สามไข่เป็นต้น ไข่หนึ่ง เหยียบซะเนาะ แม่นบ่ แม่นไข่เห็ดบ่ แม่น เราให้เห็นนำเนี่ย <laughs> แต่งวดที่แล้วมันคือไข่ใหญ่กว่านี้วะ ส่ำกำปั้น ไปหาอีกจ้ะ
เก็บ เก็บ
ช็อตเด็ดเลยพี่น้องจ๋า เก็บให้แน่จ้า พูน เอาจากไกลมาใกล้เตะ เอาจากไกลๆมาใกล้ เออ แบบนี้ไหม สวยงามจ้า ช็อตเด็ดเลยเด้อมื้อนี้ โอ้ย ยุงก็หลาย <laughs> พอดีทั้งนั้นเหรอ ไปจ้ะพี่น้องจ้า ไปหาไปลุ้นนำจ๋าอีกจ้า นะคะ ไปอีก ไหนอีกคะ นี่ โอ้ย เหยียบ นั่นจุ่มหนึ่งจ้า โอ้ สวย
ให้ยังกิน
สวยมากเลย ไหนอีก นี่อีกจ้ะ
นี่มันให้กัน
ไข่นี่แมงกิน เอาคือเก่าแล้วจ้ะ โอ้ นู่น แมงกิน <laughs> เอาได้บ่นั่น สองอันจ้า เอาไหนก่อน เอานี่ก่อน เอาไข่หนู
เป็นสิ
ไม่อย่างหนอก มันอยู่ข้างนอก ไปหาอีกจ้ะพี่น้องจ้า กำลังหมานเลยนี่ พ้ออีกแล้วจ้า นี่จ้ะ เห็ดละโงกขาว จุ่มงามเลยจ้ะ หาอีกจ้ะพี่น้องจ้า พ้ออีกแล้วจ้า เพีย เก็บเลยเนาะ จ้ะ มีแต่ไข่ เดี๋ยวจะไปปาดเอาทีหลังเนาะ เห็ดละโงกขาวเด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้ะ จะไปเหลาตีนเอาทีหลังเนาะ นี่จ้า โอ้ หมู่นี่ได้หลายเด้อพี่น้องเด้อนี่ ขึ้นมานี่ ตันได้มาได้หมู่นี่ละ ไปค่ะ ไปลุ้นไปหานำกันอีกจ้า เดี๋ยว น้องจ๋า จ๋ามาพ้อช็อตเด็ดจ้า ดีใจหลายค่ะ เฮ้ย ถ่ายให้เบิ่งก่อนนะจ๊ะเนาะ นี่สอง สองแล้วนะจ๊ะ นี่จ้า สาม สี่ ห้า นะจ๊ะเนาะ โอ้ เพียพี่น้องจ้า หก เจ็ด แปด ปื๊ด อันนั้นแห่งตัวใหญ่ แปด แปดแล้วพี่น้องจ้า แปดแล้ว เก้า 10 11 จ้า บ่ทันได้เบิดจ้า 12 13 จ้าพี่น้องจ้า ว้าย แล้วก็ 14 จ้า อู้ หมู่นี่มี 14 อัน เอาพ่อเก็บแต่อันนี้ไปเลย ระวังเหยียบเด้อ อู้ เข้าแถวมาเลยจ้ะ นี่ก่อน เอานี่ก่อน อันนี้ก่อนนะคะ อู้ หมู่นี่ 14 อัน ป๊าด
นี่อันงามครับ
มีแต่อันงามๆ เลยจ้ะนี่ มีช็อตเด็ด ช็อตเด็ด ช็อตเด็ดอีกแล้ว ช็อตเด็ดอีกแล้ว โอ้ย กดไลค์กดแชร์ให้จ้าแน่เด้อ จ้าสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปจ้ะพี่น้องจ้า บ่าวต้ามีกำลังใจหาแล้ว ขึ้นไม้ไม้หน้าบูดหน้าเน่าจ้ะเด้อ <laughs> เพิ่งมาพ้อเห็ด โอ้ย ดีใจหลาย ไปค่ะ อู้ ไข่นี่ไข่บักใหญ่เลยค่ะ แม่นจุ่มนี่คือสิคักเนาะ อู้ หมู่นี่มางามคักงามแน่แท้ พุ้นน่ะ ไข่ ท่อไข่เป็ดเลย มาอีกค่ะ มาอีกจ้ะ เบิ่งกันฟินๆ เลยเนาะ น้องเบิ่งดอกนี่ แต่คือสะออนคักแท้ จะกดใกล้ๆ จักบาทนะเพียง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ มาให้จ้านะ พุ้นน่ะ อู้ บ่ธรรมดาเด้พุ้นน่ะ อีกสองอันน่ะ เอ้า โอ้ย เต็มกำมือจ้ะเลยเพีย อันนั้นอีก นี่ค่ะ มันคือสวยแท้บัดเดี๋ยวพุ้นน่ะ ป๊าด สะออนนำจ้าบ่ เห็นแต่ของเพิ่นได้เก็บบัดที่นี่แล้วบัดนี้ อู้ พี่น้องจ้า เต็มแล้วจ้า เอาใส่ เอาใส่ตา เดี๋ยวมันสิหลุด อย่าเหรียญหลาย เดี๋ยวมันสิหัก <laughs> ใส่ เก็บอีก เก็บอีก นี่ อู้ มีแต่อันงามๆ เลยว่ะ ป๊าด บ่าวตาก็ตาดีแท้ว่ะ อี สะออนเนาะ อี ปืดได้อีกจักเทื่อบ่เนี่ย ปืดอีกจักเทื่อได้บ่บัดดอก
เอาจงให้ปืด
ปืดจังซี่นะ ปืดจังซี่นะ ไป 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 ไปอีก ไปอีก ยังอีก นี่ นี่ดอกบาน ต้องเอาโบกมันออกดอกบาน เอาออกเลย เป็นมดพร้อม นั่นดอก นี่ดอกสุดท้ายจ้า
มด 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 สงสัยมันหวาน
เห็ดละโงกนี่มันหวานติ นี่ นี่ก็ใหญ่บ่แพ้กันเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องเคาะมากดอก เดี๋ยวเอาแป้งปัดเอา
มันเป็นมด
น้องเบิ่งในกะต่าบัดทีนี้ หมู่เดียวเด้อนี่ 14 อัน งามบ่จ้า ไปจ้ะ ไปลุ้นไปหานำกันอีกจ้าพี่น้องจ้า พ้ออีกแล้วจ้า อยู่หั้นไข่หนึ่ง มาดูนี่ มาดูนี่ ไข่เป็ดอยู่นี่จ้า ไข่เป็ดขาวกลาก หาดอนนี้แล้วก็สิไปพักผ่อนเด้อพี่น้องเด้อ มันเดิกแล้วจ้ะ ก็สิได้พ้อกันใหม่พุ้นละยามมื้อเช้า EP 2 จ้ะ จ้าก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้เด้อจ้ะเด้อ เพื่อแจ้ง เพื่อสิได้รู้จ้ะ นี่พี่ตะ ว่าจะไปเก็บเห็ดอยู่ไส แล้วก็ได้ลุ้นได้เห็ดหยังแน่เนาะจ้ะเนาะ สิได้ม่วนๆ ไปนำกันจ้า จ้ะ เอาในตามาเบิ่งอีกดู เอาล่ะจ้ะพี่น้องจ้า จ้าก็สิฝากไว้ท้ายคลิปหมู่เห็ดหมู่นี้ล่ะจ้ะ โอ้ย เว้าติดๆ ขัดเนาะ ตื่นเต้น <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่เด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ คืนนี้ สวัสดีค่ะ